สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
นายอาลีสุขสุวรรณผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลกล่าวว่าปัจจุบันจังหวัดสตูลมีสมาชิกเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสมรวมทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คนครอบคลุมพื้นที่ทั้งเจ็ดอำเภอเพื่อเป็นแกนนำร่วมกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นดังนั้นสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลจึงได้ร่วมกับเครือข่ายทสมตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจัดกิจกรรมรวมพลังทสมผู้พิทักษ์รักเขาโต๊ะเหล็มที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้เขาโต๊ะเหล็มซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชนได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสตูลที่ยังความอุดมสมบูรณ์ของป่าชุมชนพร้อมกันนี้ได้จัดให้มีการเสวนาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้แทนภาคประชาชนและผู้ที่มีประสบการณ์เพื่อร่วมกันหาแนวทางแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อการพัฒนาพื้นที่เขาโต๊ะเหล็มให้เกิดความยั่งยืนทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์รวมถึงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนื่องจากตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเปรียบเสมือนประตูสู่จังหวัดสตูลดังนั้นการร่วมกันพัฒนาในด้านต่างๆนอกจากจะส่งผลให้ผู้คนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวและตำบลทุ่งนุ้ยมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีกด้วย อมรรัตน์จันทร์พริม สวทสตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล